สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกลูกอมติดคอ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ ผมทรงนี้ She Can Do รายการที่จะทำให้ทุกคนสามารถทำผมอยู่ที่บ้านได้อย่างมีความสุขสนุกสนาน แล้วก็ออกมาสวยงามด้วยนะคะ มาดูกันก่อนเลยนะคะ วันนี้หญิงแย้ไม่ได้มาคนเดียว เพราะว่าวันนี้แย้จะมาสอนทำผมทรงคู่หู Boho-chic จะเป็นยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญแขกรับเชิญเข้ามานั่งข้างๆหญิงแย้ก่อนเรียนเชิญจิ๋วๆค่ะ
แดน
นางมาเต็มนะคะ
สวัสดีค่ะ
นั่งตรงกลางหรือยังตรงกลางยัง โอเคนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนที่ทำผมเนี่ยอาจจะต้องมีการถอยห่างทาง
ไปนิดอีกนิดนั่นแหละ
กันนิดนึงนะคะ <laughs> ถอยห่างทางกันนิด นี้ไม่เป็นไร
โอเค
มาแนะนำกันก่อนว่า วันนี้มีอุปกรณ์อะไรกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลย
อุปกรณ์
เลอซาช่า Spiral Wave
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งตัวนี้หู
ตัวนี้หูเลยนะคะ
โอ้โหขายดีมาก ใครยังไม่มีนี่แบบต้องรีบซื้ออะเพราะว่ามันทำง่ายประหยัดทำผม
<laughs> ใครยัง ไม่มีเรียกว่า out
ใช่จริงๆ
ถูกต้องนะคะอ่ะ
เพราะว่ามัน
มัน
เลิศ
เลิศ อันที่สองนะคะ ถุง
ถุง
ยาง
มือ <laughs> ถุงมือค่ะ
ถุง มือ ยาง <laughs> ไม่ยางไม่ยางเป็นถุงผ้าลดโลกไม่เป็น
ไม่ใช่ ถุงมือกันความร้อนค่ะ
ถุงมือ ถูกต้องแต่ว่าไม่ได้ลดโลกร้อนนะคะ ถัดมาค่ะกิฟติดผมพาหุรัต
ต้องของพาหุรัตด้วยใช่ไหมคะพี่แยะ
ใช่ ถ้าเกิดของที่อื่นของปลอมหมด ถัดมาค่ะ กิฟดำเลอซาชา
ใช่แล้วค่ะเอาไว้
กิฟหีบหนี
ไม่ใช่
<laughs> นะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะ บรรดาหวีซี่ห่าง
อุ๊ย
แล้วก็
แรง
<laughs> หวีซี่ถี่กับหวีซี่ห่างนะคะ เป็นพี่น้องกันนะคะ ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ เครื่องประดับสวยๆจากเอวิต้าพิโรนี
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งการที่จะทำ boho chic นี้มันก็ต้องมีเครื่องประดับมาคาดหัวเธอกันนิดนึง
ถูก ความหัวเถิกกันนะคะ แต่ว่าแต่
ใช่แล้ว
boho chic ย่อมาจากอะไร มาจากคำว่าโบฮีเมียน แล้วก็ชิคนั่นเอง
ก็เลยเป็น boho chic นึกว่าเป็นโบฮีเมียนโลโก้ชิกกี้
ถูกต้อง ชิกกี้เคนตักกี้ fried chicky
อะไรเป็น <laughs> เยอะไป
โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเดี๋ยวเราจะแบ่งผมกันก่อนอ่ะ
ค่ะ
เราจะแบ่งกิฟให้นาง4ตัว แล้วก็นี่กิฟชั้น4ตัวนะคะ
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่น้ำมันหมา
จิวใช้ นี่นิ้วโป้แล้วก็อึ๊บ
นี่นิ้วโป้
นิ้วโป้
นางสอนวิธีแบ่งผม นะตามนั้น
ก็ขึ้น
ครึ่งหัวใช่ไหม
ใช่ค่ะครึ่งหัว
เลิศ โอเคแบ่งผมเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ใส่ถุงมือกันนะคะ
วันนี้เราก็ต้องทำเป็นช่อเล็กๆใช่ไหมคะเพราะว่ามันจะต้องการความฟู
ถูก
Boho-chic ต้องฟูฟู
ใช่ Boho-chic
แล้วถ้าอยากได้ความเร็วสูงสุด
ก็ต้อง
ก็ต้องแรงสูงสุดใช่ค่ะ
200 องศาเซลเซียส แต่ใครกลัวผมเสียก็ไม่ต้องกลัวนะคะเนื่องจาก
ก็ไม่ต้องเสียบไฟ
ถ้ากลัวไม่ต้องเสียฉลาด
ถูกต้องแล้วมันก็จะไม่เป็นนะคะ
ไม่ ถูกต้องนะคะแล้วก็เวลาใช้เนี่ยเราต้องบอกว่าพันรอบแกนแบบนี้
ใช่ แม่ ของจิ๋วพอพันปุ๊บแล้วมันไม่สูงพอจิ๋วก็จะเอามือขวาม้วนเข้าไปอีก
อ๋อใช่ใช่เราเทคนิคเดียวกันนะคะแต่ทีเนี้ยเพื่อความที่ว่าไม่ให้สายบังหน้าเนี่ยจิ๋วต้องเอาไปข้างหลัง
ต้องแบบ ยังไงสวยเลย
<laughs> ตอนนี้เราก็อย่าเพิ่งให้มันคลายเกลียวแล้วเราก็ให้มันแบบว่าเป็นโปเต้ต่อไป
เป็นอย่างนี้โปเต้ไปก่อน เป็นสปริง
บ้าจริง เป็นสปริงไปก่อน spring summer ไม่นั่นร้านอาหารอูอยากกินเลยบ้าจริงขนมหวานอร่อยเวอร์
หิวใช่ไหม พี่ยาหิวใช่ไหม
ก็นิดนึงนิดนึงตามนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอชี้แจงผ่านทางรายการนะคะว่าเราไม่ใช่แม่ลูกกันนะคะ <laughs> เราเป็นพี่น้องกันนะคะ
อายุเท่าๆกันนะคะ
ใช่ถึงแม้หญิงแย้จะดูเป็นป้าก็ตาม
ไม่ป้าหรอกใครว่าเดี๋ยวตีปากเลย
นี่เดี๋ยวเอารสชาติยัดปากเลยนี่
ปากพองเลย
บ้าจริง
แล้วเขาก็จะแจ้งตำรวจมาจับเรา จริงๆแล้วมันค้างไว้ไม่ต้องนานมาก
วันนี้อยากจะมาให้ความรู้อะค่ะ
ดึงดึง
อยากจะมาให้ความรู้เรื่องคือตอนนี้ฤดูฝนเนาะฝนก็ตก
ฤดูฝน
ไม่ใช่ฤดูขาว ฤดูฝนแล้วฝนตกเยอะทีนี้มันก็จะแบบว่ามีพวกน้ำคร่ำเอ้ยน้ำคลำเอ้ยน้ำคร่ำ
น้ำคลำ
น้ำคลำถูกแล้วไม่ใช่น้ำคร่ำน้ำคร่ำน้ำหงของคุณแม่ คุณแม่ใกล้คลอดอุ๊ยฉันตดเลยของคุณแม่ใกล้คลอดนะคะ ก็ <laughs> คือมีน้ำคลำเยอะก็เลยอยากจะฝากเตือนว่าเนี่ย ระวังยุงลายเพราะว่ายุงลายเนี่ยเป็นสาเหตุของไข้เลือดออก
ใช่ แล้วถ้ามาเลเรียค่ะ
มาลาเรียเหมือนโฆษณาอะไรนะ ยุงลายเป็นสาเหตุของไข้เลือดออกมาลาเรียแล้วก็กันไว้ก่อนกลัวยุงกลัวยุงก็ต้องกันยุง
ยุง
<laughs> อันนี้เป็นโฆษณาซอฟเฟลเฮ้ยไม่ใช่
ไม่รู้ มาถ่ายอินแล้ว
tie-in กันเพื่อ
ใช่
ก็นั่นแหละก็เลยอยากจะบอกว่าให้ระวังไว้นะคะแล้วทีเนี้ยถ้าเกิดว่าคุยกับเด็กๆเด็กๆเขาจะถามด้วยว่าเอ๊ะคุณหมอคะถ้าเกิดยุงลายมาหาหมอเนี่ยคุณหมอต้องทำไง
ค่ะ คุณหมอก็ต้องข้ามค่ะ
เปล่าคุณหมอบอกอ๋อคุณหมอไลน์กลับไป
อ๋อ หนูนึกว่าแบบว่าเล่นมุกมาข้ามม้าลายอะไรอย่างนี้ไง
เออเปล่า
อ่าไม่ใช่
เออ
คนละมุกเลย
<laughs> เฮ้ย
โชะ
พันรอบแกนแบบนี้นะคะทุกคน
ได้ค่ะ ง่ายมากไม่ต้องแบบมัน
ทำไมของจิ๋วมันสวยกว่า
เรื่องเรื่อง ผมจิ๋วเท่ากันมั้ง
อ๋อเออใช่ใช่
เพราะปกติแล้วจิ๋วไม่ได้ซอยผมอะค่ะ
แล้วนี่ไม่ปกติ
อันนี้ปกติ
นี่อ๋อนี่ปกติ
อันนี้ปกติถ้าซอยเนี่ยจะกลายเป็นไม่ปกติ
อ๋อโอเคอันนี้คือปกติอันนี้ปกตก
พี่แย้ไม่ปกติ
โอเคอันนี้ปกตกอยู่ <laughs> บ้าจริง
ม้วนถูกทางไหมเนี่ยเมื่อกี้
ม้วนออก
ออกแล้วนี่ไง
เห็นไหมมันง่ายป่ะคือม้วนไปคุยไปแล้วก็ยังม้วนกันได้เนาะช่อสุดท้ายกันแล้วนะจ๊ะทุกคน
ง่าย ใช่ ของจุ๋มก็ใกล้เสร็จแล้ว
พันรอบแกนแบบไหน
แบบนี้
<laughs> น่ารัก
แบบนี้ไม่แบบไหนเลย
ภาษาอาที่ไหน
ฮะ
ภาษาอาที่นี่
ไม่รู้จัก
อ้า
คืออะไรอ่ะ
เล่นมุกแป๊ก มันคือชื่อโรงแรมอะ
เอาเหรอ
ภาษาอาที่นี่อะ
ไม่รู้จัก
เฮ้ยเสียใจอะบ้าจริงเธอ
ช่อสุดท้ายจะเสร็จแล้ว
ใกล้แล้ว เราจะบอกให้ว่าถ้าสมมติว่าใครที่มีผมตรงเท่าๆกันเหมือนจิ๋วนะคือจิ๋วจะไม่ค่อยซอยผม
ใช่ค่ะมันก็จะทำได้ฟู
ก็จะทำได้สวยแล้วก็ฟู
ใช่แล้ว
แต่ของแย้ซอยจนไม่เหลืออะไร เหลืออย่างเดียวเหลือความสวยมันก็จะสวยน้อยหน่อย
มันก็จะทำได้แบบเป็น layer เป็นชั้นมากกว่าจิ๋วอะไรอย่างเงี้ยของจิ๋วมันก็จะแบบฟูๆเหมือนเบรฟอ้าวผมร่วงเลย
ใช่ถูกต้องก็แล้วแต่คนชอบ เสร็จเรียบร้อยนะคะปิดเครื่องติดต่อไม่ได้โทรไม่ติด
ส่งข้อความเอานะจ๊ะ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนในการจัดแต่งทรงผมกันนะคะเราต้องใช้นิ้วของเราทั้ง10ในการสางนาง
ใช่ค่ะจิ๋วต้องแสกกลางหน้าม้าด้วย
สางนาง สางนาง นี่ นี่
นี่เสร็จแล้ว
<laughs> โอ้สวยยัง บ้าจริง
จิ๋วว่าของจิ๋วฟูพอแล้วนะ
ฟูมากอะบ้าจริงเธอเป็น plamy หรือเปล่าเนี่ย
ฉันเป็นเบรฟนะ
เบฟคืออะไรหรอ
เบรฟคือการ์ตูนน่ะเห็นไหมล่ะ
ไอ้ที่เป็นหมูปะ
แป๊กแป๊ก ไม่ใช่อันนั้นมันอะไรนะ
อ๋อเหรอ
เออหมูมันเบรฟ
ช่างมันเถอะ โอเคอ่ะเครื่องประดับนะคะจากเอวิต้าพิโรนีนะคะให้ดูหน้าตาก่อนสวย
สวยมากเลย
คุณภาพดีนะคะ ไม่ใช่แบบใช้ครั้งเดียวแล้วหลุดเลิดหมดนะจ๊ะไม่ใช่ไม่มีนะจ๊ะ
รัดหัวปุ๊บโป๊ะแตกไม่ใช่นะ
ไม่
ของจิ๋วเป็นคนมีหน้ามานะคะต้อง
โอเค ค่ะ
อย่างนี้นิดนึง
แต่ของแย้ไม่มีหน้าหมานะคะดังนั้นแย้สามารถที่จะใส่เข้าไปอย่างนี้ได้เลยแล้ว
หน้ามานะคะ
<laughs> ก็ทำทรงที่เราชอบที่เราต้องการนะคะ
ใช่
ซึ่งแย้ขอเป็นทรงแมงกะพรุนสุดหรรษา
ไม่ขอบคุณนะ
เกี่ยวอะไรบ้าจริงฉันเสร็จแล้วนะเฮ้ยทำไมจิ๋วน่ารักอ่ะ
นี่ หน้าม้าไง
อ๋อมีหน้ามาไม่เกี่ยว
มีหัวเถิก
จิ๋วหัวเถิก
ถ้าคนที่หัวเถิกนะคะแบบหัวล้านก็ได้ ดูดีไหม
เออดูดี
มันจะทำทรงนี้โอเค มันเป็นการแบบปิดบังพื้นที่โล่งแจ้งของเรานะคะ
เออ เอามีอะไรมาขั้นกลางเขาเรียกเฮ้ยนี่ก็ฟูเหมือ่นกันนะเนี่ยนี่นึกว่าจะไม่ฟูนะนางก็ฟูอยู่ใช่
ใช ใช่ของพี่แยก็ฟูนะ ถ้าอยากให้ฟูเพิ่มขึ้นก็แบบ
นี่ขึ้นไปหรือใช้นิ้วก็ได้ใช้นิ้วแกชอบใช้นิ้วไม่ชอบใช้เครื่องมือ
เครื่องมือ ฮึบ
นี่เครื่องมือ เออจริงๆหวีขึ้นไปดีกว่า
มันจะแบบ
บ้าจริงมีหวีซี่ถี่แค่อันเดียวที่เหลือหวีซี่ห่างหมด
ฟูเร็วมาก
เอ้ยเลิศอ่ะ
นี่ฟูคราวนี้เราก็ไปจาดาดาดำ
เฮ้ย จาดำจาดำจาระวัง
จาดำจาดำจาดำ
เดี๋ยวตำรวจมาจับนะคะทั้งคลำทั้งจับ
<laughs> มันล้อเลียนอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ
ใช่โอเควันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะกับทรงผมทรง boho
โบโห
chic ขอบคุณมากแขกรับเชิญคนงามนะคะน้องจิ๋วจิ๋วค่ะแล้วก็วันนี้ต้องขอวันนี้ต้องขอขอบคุณเครื่องประดับนะคะจากเอวิชาพิรณ
ขอบคุณค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ี
แล้วก็ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆนะคะ โครงการบ้านสรานสิริติวานนท์แจ้งวัฒนะค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเราสองคนต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้องใส่หัวด้วย ไก่จ้า
ฉันจะเอาดิจ้วงเธอบ้าง <laughs>
ว้าย